เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอน
แม่ปองสึกแล้วให้สัมภาษณ์เดบิวต์สินค้า สามสิบ ตัว
พระสมปองต้องอำลาผ้าจีวร นักข่าวงงไปรอก่อนรอจนสาย ไปผิดวัดมาเหนือเมฆสึกออกไป โหนกระแสหนุ่มกรรชัยก็ได้ตัว สัมภาษณ์ก่อนพี่หนุ่มขอแผ่ขยี้ เหตุปัจจัยไขคดีทุนเจ้าสัว ที่ใช้หนี้ที่เอ็นดูไม่ต้องกลัว สึกออกมาแซบและนัวปังปังปัง บุญหนอบุญสามสิบปีหนอพระพุทธ เด็กเล็กๆบริสุทธิ์เทศหลายครั้ง เด็กหัวเราะทำแทรกซึมงามอลัง สอนสนุกคนคอยฟังทุกตำบล สี่พศก็จะเหลือหนึ่งพศ ภัยวันหนึ่งสมปองต่อลงถนน โดนกดดันขอกลับเป็นปุถุชน ศรีสุวรรณหากวิ่งชนเตะปากเลย การตลาดของแม่ปองมองไว้แล้ว คอนเน็กชั่นแจ่มและแจ๋วไม่อยู่เฉย ยาสีฟันน้ำปลาร้ากะปิเคย ผงชูรสยามเสวยต้องแม่ปอง ขนมจีนสำเร็จรูปก็มานะ ยาปลูกผมแทรกธรรมะหลากหลายของ มีน้ำดื่มตราน้ำมนต์น่าสั่งจอง พิมรี่พายยังนั่งมองสยองกลัว กลัวแม่ปองมาแย่งส่วนแบ่งตลาด สมองดีเก่งฉกาจคนมีหัว สึกแล้วปังเหมือนไพวันรักรัวรัว ศรีสุวรรณด่าว่าชั่วว่ามัวเมา แม่ปองบอกสนิทกับทนายความ ห้าหกคนคอยเดินตามไม่เคยเหงา ศรีสุวรรณหากอยากแซะทำเบาๆ ไม่งั้นมึงอาจจะเน่าโดนเอาคืน ส่วนปอบนิวช่องผีหาด่าตลอด แม่ปองเศร้าแต่ไม่ปอดหากสุดฝืน ฟ้องร้องแน่ไอ้นักข่าวที่ถือปืน เสนอข่าวแต่ละคืนเหมือนฆ่าคน ชมอีตูบด่าคนที่เขาเห็นต่าง จนเนชั่นเขาล้างบางเขาไม่สน โละจากช่องต้องสมสารแทบอับจน ลอยตามน้ำมายกพลที่ปอบนิวส์ ส่วนตัวกูเหมือนอกหักรอบที่สองพศสองพระสมปองทำสยิว มันโหวงเหวงเห็นผ้าเหลืองต้องปลิดปลิว เศร้าปนแค้นกูโกรธกริ้วการเมืองไทย ส่วนอีเอ๋อคงสมใจได้ขยี้ ต่อจากนี้คงไล่ตีกลัวที่ไหน ขนาดพระคาผ้าเหลืองไม่เกรงใจ สึกเถอะมึงโพสต์ลงไปใจนางมารสี่พี่น้องสี่พศเหลือแค่สองพศสามน้ำตานองน่าสงสารพระรุ่นพี่พระนักเทศในตำนานลาสร้อยทองแล้วกลับบ้านไม่ย้อนคืนมีข่าวว่าจะลาสึกตามมาด้วยพระสมพงษ์คนเริ่มอวยยิ้มสดชื่นกูก็ตามพศไลฟ์ยามนั่งยืนอ้าวข่าวแว่วบอกสุดฝืนจะสึกตามเหลือแต่ท่านพศสี่พระนภันใช่ณเดชน์นะทุกท่านไม่ต้องถามแม่ปองกรุ๊ปกำเนิดแล้วแบรนด์งดงามมีค่ายเพลงไหทองคำหามแม่ปองจุดขายคือเรื่องกินดื่มปัจจัยสี่เรื่องความงามผมผิวดีหน้าคล้ำหมองเครื่องสำอางผลิตเลยนะแม่ปองแฟนคลับรอจะซื้อของให้กำลัง ให้มีร้านแบบเซเว่นถามพี่หนุ่มมีไพวันยิ้มอลุ่มแอบข้างหลังสองพี่น้องให้รุ่งเรืองปังปังปังเล่นละครหรือเล่นหนังให้คนตามในยุคที่คนเคร่งเครียดตกงานเพียบสึกมาแล้วอย่าได้เงียบคนจะหยามรีบทำงานเลี้ยงตัวเองรายได้งามทำถูกแล้วตามฤกษ์ยามตามตำราจากนี้ไปอยากจะกดกระดิ่งน้อยกดเข้าไปสักห้าร้อยนะคุณขาอยากหัวเราะอยากหยอดมุกแบบฮาฮาทำได้เลยทะลุฟ้าทะลุดินใส่เดรสส้มยามออกไลฟ์เรื่องธรรมะจะฮามากใครเอะอะอย่าทวินเสื้อหลากสีเรื่องแฟชั่นหากใครอินก็ฟ้องร้องเรียกทรัพย์สินหมิ่นผิดคนลาไปก่อนกลอนตอนนี้ไม่ยาวมากยี่สิบบทแล้วขอจากไปฝึกฝนวาทศิลป์แบบแม่ปองผู้ยากจนแต่วางแผนติดต่อคนจนได้ใจอันคนรักเท่าผืนเสื่อเส้นกระจูดอันคนเกลียดก็หน้าบูดทนไม่ไหวคอยแดกดันปุ่มดิสไลค์กดอย่างไวส่วนตัวกูรักหมดใจจะคอยตามอีเนเน่บ้านกกก๊อกนั่งคอตกนั่งรองานสับประงกคนเลิกถามหมอปลาหนีพี่อุ๊บและทนายความเลิกคบหาเพราะเลวทรามตามสันดาน เอฟ ซี แม่งหายโง่ยังคลั่งไม่เลิกคนตามพระเอิกกระเริกสนุกสนานย้ายฝั่งด้วยไอ้พวกโง่เสือกตามมารสองพอสอฮอตทุกบ้านตามถูกคน หนุ่มกรรชัยเขายังรักยังถนอมให้อ่านข่าวหนุ่มนอบน้อมไม่สับสนหนุ่มเชื่อมั่นพระสมปองผู้หน้ามนจิตใจดีใช่โจรปล้นแบบอีพล ที่มดดำอย่ามาแซวว่าหวงแขกเพราะพี่หนุ่มเอาเงินแลกก็หลายหนพี่หนุ่มแอบดีลล่วงหน้าใช่ซ่อนกล พอสึกปั๊บก็พร้อมชนสัมภาษณ์เลยเป็นช่องแรกรายการแรกนะสมปอง ดีลกันแล้วมดดำมองอยากร้องเหวย รายการแฉขอต่อคิวอย่างเคยเคยมดดำชินนั่งสเบยสบายใจ อ้าวตายหากลอนเตลิดเพลินไปหน่อยกูรักไงชมไม่น้อยกูช่วยขายพี่หนุ่มรักกูรักตามแบบไม่อายแถมมีแก๊งของทนายคอยอุ้มชูขอให้ท่านสองพศผู้พร้อมส่งจงรุ่งเรืองงามอลงได้อยู่หรู สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ขายของแกะออกดูจะทำบุญให้หนูหนูในโรงเรียนหมูกระทะของย่างเนยประชาชื่นต้องเข้าแล้วตอนกลางคืนมาน้อมเสียนนิมนต์ท่านเจิมกระทะทั้งสองเซียนกูรักเฮียกูขอเขียนส่งท้ายกลอน
จบตอนแม่ปองสึกแล้ว ให้สัมภาษณ์เดบิวต์สินค้า สามสิบ ตัว
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี